ความชราเป็นสิ่งที่
Aging.
ส่งผลกระทบ
This is a topic that literally affects everyone.
ต่อทุกคนอย่าง แท้จริงจะเป็นอย่างไร ถ้าสามารถค้นพบการปฏิวัติศาสตร์แห่งความอ่อนเยาว์
But what if there was a revolutionary solution?
คำตอบคือสเต็มเซลล์
The answer? Stem cells.
สเต็มเซลล์โดยหลักการแล้วคือน้ำพุแห่งความอ่อนเยาว์เป็นสิ่งที่จะเข้าไปถนอมรักษาร่างกายด้วยกระบวนการซ่อมแซมและสร้างเสริมเซลล์ใหม่ ในขณะที่เราอายุมากขึ้นเซลล์ก็จะเสื่อมสภาพลง และจำเป็นต้องได้รับเซลล์ใหม่เข้าไปทดแทน สิ่งที่จะเข้าไปทดแทนก็คือสเต็มเซลล์นั่นเองครับ ด้วย การใช้สเต็ม
By using stem cells, a company has developed a special growth factor complex that heals our cells and slows down the appearance of the aging process.
เซลล์บริษัทได้พัฒนาคิดค้น Growth Factor Complex ซึ่งจะเข้าไปฟื้นบำรุงเซลล์และชะลอ กระบวนการแก่ ชรา ขั้นตอนเริ่มจากการค้นหาสเต็มเซลล์ที่ดีที่สุดในร่างกาย
The process begins with the search for the best stem cells in the human body.
มนุษย์สเต็มเซลล์เหล่านี้จะพบ ได้ในชั้นไขมัน ของมนุษย์ ด้วยการใช้ เซรีนพิเศษปราศจาก
The stem cells are found within the body's fat layer.
เชื้อ แพทย์จะ ทำการสกัดเฉพาะส่วนผสมของ เนื้อเยื่อไขมัน
By using a sterile and specialized syringe, doctors extract a mixture of fatty tissue and a group of healthy stem cells.
และกลุ่มสเต็มเซลล์ที่แข็งแรงออกมา จะทำการคัดแยกสเต็ม เซลล์และเซลล์ไขมันออกจาก กัน โดยใช้ระบบหมุนเวียน หลังจากนั้นส
Laboratory technicians then separate the stem and fat cells by using a centrifuge system.
เต็มเซลล์จะถูก เก็บไว้ในจานเพาะ เลี้ยงและให้อาหารที่จำเป็นเพื่อการ เติบโต
From here, the stem cells are placed in a petri dish and given food they need to grow.
ในขณะที่ เซลล์เติบโต เซลล์จะเพิ่มจำนวนทวีคูณขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อ เติมเต็มให้กับช่องว่างที่มีอยู่
As the cells grow, they multiply quickly, filling in any gaps or holes.
ซึ่งคล้ายคลึงกับ วิธีการที่ร่างกายรักษาอาการบาด เจ็บของตัว
This is very similar to how the body heals wounds.
เอง ในระหว่างขั้นตอนนี้ สเต็มเซลล์จะปล่อยสัญญาณเคมี
During this phase, the stem cells release a chemical signal, or what is called a growth factor.
หรือที่เรียกว่า growth factor ออก มา growth factors คือภาษาของเซลล์ เป็นวิธีที่เซลล์เป็นพันๆเซลล์ในร่างกายใช้
Growth factors are the cell's language.
สื่อสารกัน
This is how thousands of cells communicate, enabling each other to do one vital function:
ทำให้เซลล์แต่ละเซลล์สามารถปฏิบัติ ภารกิจที่สำคัญยิ่ง อย่างหนึ่งคือ ซ่อมแซมและ สร้างเสริมเนื้อเยื่อใน
repair and regenerate tissue in the body.
ร่างกาย growth factors คือส่วนผสมสำคัญที่ใช้ในระบบฟื้นบำรุงความอ่อน
Growth factors are the critical ingredient used in a revolutionary youth-enhancing system developed by a global leader in this technology.
เยาว์อันก้าวล้ำปฏิวัติวงการ จากการ คิดค้นและ พัฒนาโดยผู้นำด้านเทคโนโลยีนี้ นั่นคือบริษัทเจอเนสสุดยอดแห่งความเป็นเลิศกับ
The company is Jeunesse. The state-of-the-art product is Luminesce.
ผลิตภัณฑ์ลูมิเนส เทคโนโลยีสเต็มเซลล์มีบทบาทสำคัญมากในอุตสาหกรรมเวชภัณฑ์และเครื่องสำอาง เพราะทำให้เราสามารถส่งสัญญาณให้ร่างกาย เช่นเดียวกันกับ growth factors ซึ่งเป็นสัญญาณแบบเดียวกัน เพื่อบอกให้ร่างกายซ่อมแซม และสร้างเสริมเนื้อเยื่อครับ
Tissues.
เมื่อลูบไล้ลูมิ
When Luminesce is applied to your skin, it's like the same process that the stem cells go through in the petri dish.
เนสลงบนผิว คุณ มันจะเริ่มต้นปฏิบัติการเช่นเดียวกันกับ เมื่อสเต็มเซลล์ไปอยู่ใน จานเพาะเลี้ยง growth factors ที่อยู่ใน
Growth factors in the Luminesce product talk to your body's cells.
ผลิตภัณฑ์ลูมิเนส จะสื่อสาร กับเซลล์ร่างกายของคุณคุณที่แลดูสุขภาพดีขึ้นอ่อนเยาว์ขึ้น
The result? A healthier, much younger, better-looking you.
และดู ดีขึ้น